ครับคุณตาชื่ออะไรฮะ
ชื่อเสริญสุวรรณชาตรีครับ
ฮะ คุณเสริม
เสริญ
เสริญ
ครับ
อ๋อเสริญนะครับ
สุวรรณชาตรี
มาจากไหนนะ
มาจากชัยนาทครับ
จังหวัดชัยนาท ทราบข่าวยังไงว่าที่นี่มีสมุนไพรใบยา
อ๋อดูใน YouTube
ดูใน YouTube อยู่นะครับคุณเสริญนี่เป็นอะไรนะ
อ๋อเป็นข้าราชการบำนาญ
ข้าราชการบำนาญแต่โรคภัยไข้เจ็บที่หมอบอกเป็น
อ๋อเป็น มะเร็งตับ
อ๋อเป็นมะเร็งที่ตับ
แล้วก็ลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง
โอ้อันนี้เป็นมากี่ปี
นี่เป็นมาเมื่อ ปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้วนี่นะครับ แล้วก็ได้ผ่าตัดได้ฉายแสงคีโมมา
ผ่าให้คีโม
ให้คีโม
แล้วก็ผ่าตัดแล้ว
ผ่าตัดแล้ว
หลังจากผ่าตัดมันก็ขึ้นมาอีก
ลุกลาม
ครับ ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกนะ
ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่อีก นะครับ
แล้วก็ มันอยู่ในตำแหน่งที่ทางโรงพยาบาลเขา ไม่สามารถทำได้ก็คือ
มันจุดอันตรายแล้ว
มันติดกับเส้นเลือดแดงใหญ่
ติดกับเส้นเลือดแดงใหญ่เลยนะฮะจุดที่เป็นนี่นะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็ได้เดินทางมาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
แล้วได้ยาสมุนไพรแบบไหน ต้มกินชง
ต้มกินชง
โอ้
สอง
แล้วครับ
ครับ
ครับ
มารอบแล้ว
เคยมารอบแล้ว
ครับ
รอบที่แล้วเป็นไง
กินมีครบสองชุด
ครบไปแล้ว2 ชุด
ครับ
นะครับ
ก็เรียนมา
รอบนี้
คือ กินเข้าไปแล้วมันก็รู้สึก ว่า หนึ่งนอนหลับ
นอนหลับ ลดอาการ
รู้สึกสบายดีขึ้น
สบายท้องขึ้น
ครับ
ครับวันนี้ก็มาเป็นรอบที่2หม้อที่
รอบที่สองหม้อที่สามสี่
2นะครับ วันที่3แล้ว
หม้อที่สามสี่
หลัง หม้อที่3 4แล้วนะครับ ก็คุณเสริญนี่ก็เจอจุดอันตรายเลยว่า ติดเส้นเลือดใหญ่
ครับ
มันทำการไม่ได้วันนี้จึงมาใช้สมุนไพรใบยา ก็ถือว่ามาถูกที่ถูกเวลา นี่คือสมุนไพรใบยาทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยแน่นอน นะครับก็คุณเสริญก็ได้เดินทางมาพบเป็น ครั้งที่2แต่ว่าหม้อที่3แล้ว
ครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ได้ตั้งจิตขอพรจากหลวงปู่ชีวกไปแล้ว
ครับ
นะครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็การกินครั้งนี้ขอให้กินอย่างจริงจัง แล้วก็ขอให้ฟื้นไวๆเนาะ
ครับ
นะครับขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคุณเสริญนะ
ครับ
วันนี้ก็มาเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านที่รับชมรายการอยู่
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
นี่ครับ
เบอร์
081
081
969
969
2440
2440เป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างนะครับคุณเสริญนะครับสวัสดี